เดี๋ยววันนี้ก็จะมา test นะครับตัวปืนหนังสติ๊ก2แรงดึงนะครับชัก80นะครับชัก80นะครับตัวนี้ความยาว120เซนติเมตรนะครับชัก80เป็นยางแบนนะครับ ยางแบน2แรงดึงนะครับเป็นง่ามแบบนี้นะครับเปลี่ยนยางง่ายนะครับเปลี่ยนยางง่ายนะครับแค่ขันน็อตออกก็ใส่ยางเข้าไปหมุนเหมือนหนังสติ๊กนะครับ ชัก80นะครับเดี๋ยวจะไป test ความแรงให้ดูนะครับความแรงความไกลให้ดูนะครับ ว่า2แรงดึงยางแบนแบบนี้จะยิงได้ไกลแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะมายิงให้ดูนะครับ ก็เคยทำมาหลายแรงดึงแล้วนะครับ4แรงดึง6แรงดึง8แรงดึงแบบเท้าใช้เท้าเหยียบเท้ายัน ผมว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะครับก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมานะครับชัก80จากการทดลองนี่แรงมากนะครับแรงมากแล้วก็ยิงได้ไกลนะครับก็เดี๋ยวจะมายิงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าชัก80เนี่ย ยางแบน2แรงดึงแบบนี้ มันจะแรงแล้วก็ยิงได้ไกลแค่ไหนนะครับ เพราะว่าทำแบบนี้ขึ้นยางง่ายนะขึ้นยางง่ายเราดึงยางมาเลยครับเบาๆสบายๆพกพาง่ายแล้วก็เบาเพรียวกระทัดรัดนะครับเบาๆเลยนะครับพกพาง่ายความแม่นนี่โอเคเลยนะครับจากการทดลองนะครับแต่นี่จะมายิงความแรงให้เพื่อนๆดูส่วนความแม่นมันอยู่ที่คนยิงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา test ความแรงแล้วก็ความไกลให้เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมายิงเป้ากระดาษนี้นะครับยิงความไกลนะครับยิงความไกลแล้วก็ความแรงให้ดูนะครับนะครับอันนี้จะมีรอยเก่าอยู่นะครับรอยเก่าที่ผมตอนที่ทดลองทำใหม่ๆนะครับมีรอยยิงอยู่นะครับจะวงแดงไว้นะครับ1 2 3 4นะครับอันนี้มีรอยยิงอยู่อันนี้ไม่เอานะไม่เอาเดี๋ยวจะยิงรูใหม่นะครับจะยิงรูใหม่เลยนะครับอันนี้รูเก่าผมวงแดงไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวมายิงรูใหม่นู่นครับ ยิงจากบ้านนู้นนะครับ น่าจะระยะตั้ง30กว่าเมตรนะครับเดี๋ยวจะวัดดูนะครับวัดก้าวยาวๆเท่ากับ1เมตรนะครับก้าวยาวๆเท่ากับ1เมตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 38 เมตรนะครับประมาณ38เมตรนะครับนู่นเลยนะครับเป้าขาวๆนะครับไกลๆนะครับ30กว่าเมตรนะครับ30กว่าเมตร อันนี้คือมายิงความแรงให้ดูนะครับยิงความไกลความแรงให้ดูว่าระยะ30กว่าเมตรนี่เขายิงถึงไหมแล้วก็ความแรงขนาดไหนนะครับ อันความแม่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องนะครับอันนี้ทดลองความแรงก่อนนะครับ แค่2แรงดึงนะครับ2แรงดึงยางแบนนะครับ2แรงดึงยางแบนนะครับ ง่ามหนังสติ๊กนะครับแบบนี้เลยนะครับ ช่วงชัก80นะครับช่วงชัก80เซนติเมตรนะครับความยาวปลายถึงท้าย120เซนติเมตรนะครับชัก80ยางแบนนะครับแบบหนังสติ๊กเลยนะครับมาดูกันนะครับ ว่าระยะ30กว่าเมตรนี่เขาจะมียิงถึงไหมแล้วก็แรงไหมนะครับจะยิง4นัดนะครับ มาดูนะครับ ไปแล้วนะครับนัดที่1นะครับเดี๋ยวมาดูนัดที่2กันนะครับ ยิงให้ดูนะครับ ความแรง ระยะ30กว่าเมตรนี่ถ้าเพื่อนๆไปยิงนกยิงกระรอกยิงอะไรเนี่ย30กว่าเมตรนี่โอเคไหมนะครับอันนี้ยิงความแรงให้ดูก่อนนะครับ ความแม่นก็มันอยู่ที่คนยิงนะครับความแม่นอยู่ที่คนยิงนะครับแต่ถ้าเรายิงนกยิงกระรอกยิงอะไรมันไม่ถึงหรอกครับ30กว่าเมตรอยู่ที่10กว่าเมตรนะครับ10กว่าเมตรเต็มที่ก็20เมตรนะครับ อันนี้ยิงความแรงความไกลให้ดูนะครับ3นะครับ3นัดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนัดที่4กันอีกนัดนะครับ ให้ดูความแรงและก็ความไกลนะครับว่า ไอ้2แรงดึงเนี่ยยางแบนเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะครับ จะแพ้ไอ้พวกยางกลม4แรงดึง6แรงดึง8แรงดึงหรือไม่นะครับ อันนี้2แรงดึงยางแบนนะครับขึ้นยางง่ายสะดวกนะครับเบานะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูนัดที่4กันอีกนัดนะครับ ไปดูครับโดนทั้ง4นัดนะครับอันนี้คือยิงความแรงให้ดูเดี๋ยวตั้งปืนก่อนนะครับ ไปดูกันนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ มาดูความแรงกันนะครับนี่ยิงความแรงให้ดูนะครับ อันนี้รูเก่านะครับรูเก่าสีแดงๆนี่ไม่เกี่ยวนะครับนี่ครับรูใหม่นะครับนี่ครับนี่ครับ1รู2รู3รู4รูนะครับมาดูกันไหมครับว่ากระดาษลังเนี่ยทะลุไหมครับกระดาษลังนี่2ชั้นนะครับ นี่ครับทะลุหมดนะครับทั้ง4รูนะครับทะลุหมดเลยนะครับ ทะลุกระดาษลังหมดเลยนะครับ โอ้โหมีนี่ทะลุมาเข้าต้นไม้ด้วยนะครับนี่ทะลุที่เข้าต้นไม้ นี่ครับ มาโดนต้นไม้2นัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเข้าต้นไม้2นัดโอ้โหนี่ฝังเลยนะครับนี่เนี่ยฝังเลยนะครับนี่ลูกเหล็กนะครับ นี่ลูกเหล็กฝังต้นไม้เลยนะครับดูครับความแรงนะครับนี่ความแรงระยะ30กว่าเมตรนี่ครับ นี่ครับฝังอยู่เลยนะครับเนี่ยฝังลูกเหล็กฝังอยู่เลยนะครับนี่ อันนี้ฝังหรือเปล่าโอ้ฝังเหมือนกันนะครับเข้าไปลึกนะครับอันนี้เข้าไปลึกเลยนะครับเข้าไปลึกเลยนะครับ โดนต้นไม้2เมตรทะลุออกไปทะลุออกมาโดนต้นไม้2เมตรนะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับถือแรงมากระยะ30กว่าเมตรนะครับนู่นยิงจากบ้านนู้นเลยนะครับ30กว่าเมตรนะครับก็ถือว่าความแรงใช้ได้เลยนะครับ4นัดนะครับทะลุหมดนะครับไปดูยังเข้าต้นไม้นี่ยังฝังอยู่เลยนะครับฝังอันนี้ไม่ฝังนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่นะครับ สองนัดนี้แน่นอนเลยสองนัดนี้แน่นอนเลยที่ทะลุเนี่ยอยู่เฉียงกันเลย นี่อยู่เฉียงกันเหมือนกันเลยนี่ครับ แรงนะครับแรงมากแรงมากว่านี่คือความแรงแล้วระยะ30กว่าเมตรเพื่อนๆก็คิดเอาครับถ้าไปยิงนกยิงกระรอกนี่เป็นยังไงนะครับ ก็โอเคเลยนะครับระยะ30กว่าเมตรนี่ความแรงโอเคเลยสบายสบายครับทำอะไรก็ต้องทดลองก่อนนะครับนี่ทดลองแล้วก็ลำนี้เป็นลำทดลองไว้ใช้ประจำตัวนะครับลำนี้เป็นลำทดลองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ ยิงหนังสติ๊กนะครับลูก8มิล2แรงดึงยางแบนนะครับ